ค่ะทุกคนวันนี้เจอกับน้ำหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้ำหวานจะพาไปดูนะคะว่าเวลาไม่มีคนไข้เนี่ยพนักงานในคลินิกผู้ช่วยหรือคุณหมอเนี่ยเขาทำอะไรกัน ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่คนแรกนะคะนี่คือจะเป็นทั้งผู้ช่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์ค่ะ คุณเบนซ์ค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
กำลังตอบแพทคนไข้ครับ
ค่ะ แล้วมีอย่างอื่นที่เราต้องทำอีกไหมเวลาว่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหลายอย่างครับผมแต่ว่าตอนนี้เน้นไปที่ระบบออนไลน์ครับเพราะว่าคนไข้ของเราค่อนข้างเยอะครับ
โอเคค่ะ ไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเขาจะประจำอยู่ที่ห้องหนึ่งค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศรอบๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแพรวพราว
ทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำรูปคนไข้เพื่อจะเอาไป สรุปการรักษาว่าต้องทำทางไหนค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ไหนดูซิ อันนี้กำลังทำคนไข้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะไปดูคนต่อไปกัน นี่คือบรรยากาศรอบๆของเรา อ่ะ อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ค่ะชื่อเก๋ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังเช็คสต็อกอยู่ค่ะ
เช็คสต็อกเสร็จแล้วทำอะไรต่อนะ
ก็ต้องการจะสั่งของค่ะ
โอเค อันนี้คือเวลาว่างของเราเนาะสุดยอดเลย ต่อไปที่คนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
คนสวยทำอะไรคะ
อ๋อกำลังเขียนNV คนไข้ในวันต่อไปค่ะเพื่อจะได้เตรียมของได้ทันค่ะ
สุดยอดเลย อันนี้ชื่ออะไรนะคะ ลืมถาม
ชื่อส้มค่ะ
อ่ะอันนี้เดินมาพอดีเลย อันนี้สวัสดีค่ะ say hi หน่อยค่ะ say hi หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
เก็บเครื่องมือค่ะ
เก็บเครื่องมือแล้วไปทำอะไรต่อคะ
ไปล้างแล้วก็ sterile นะคะ
โอเค อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อ
ชื่อเล่นค่ะ ชื่อเล่น
ชื่อบีเคค่ะชื่อบีเค
โอเค ชื่อ BK โอเค ต่อไปเราจะไปหาคุณพี่คนต่อไปกันนะคะ นี่กำลังเคร่งเครียดกับงานที่ทำอยู่ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อสุค่ะ
อะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็กำลังจัดเวรของพนักงานที่ DC อยู่ค่ะ
โอเค อันนี้คืองานหลักหรือว่างานเวลาว่างคะ
อ๋องานหลักอะก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะทำงานไปด้วยค่ะ
สุดยอดมากค่ะ ขยัน ต่อไปนะคะ อันนี้คือ topic หลักของเรา เดี๋ยวเราจะพาไปดูคุณหมอกันนะคะ ว่าเวลาว่างคุณหมอเขาทำอะไรเนาะ แอบกินขนมอยู่แน่เลยทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปบุกห้องพักแพทย์กันนะคะ นี่ค่ะ ห้องพักแพทย์ จะไปดูกันนะคะว่าคุณหมอเขาทำอะไร ก๊อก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  สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้นะคะก็ทบทวนค่ะรีวิวเคสต่างๆนะคะ ว่าเราอยากจะต้องวางแผนให้กับคนไข้ก็คือจะต้องทำฟันเนี่ยอะไรยังไงค่ะ ว่าเป็นเคสที่ต้องถอนฟันไหมหรือไม่ถอนเพราะอะไรแล้วก็จะมีรีวิวเลคเชอร์ที่ไปเรียนมาด้วยนู่นนี่นั่นค่ะ
อืมสุดยอดมากเลย
ใช่ ค่ะ แล้วเรานะคะก็ได้แนะนำบทบาทและหน้าที่ต่างๆ ในวันที่แบบไม่มีคนไข้ว่าใครทำอะไร ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปเนาะ
ใช่
ค่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราก็จะมาเป็นvlog เรื่องอะไรดีเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วก็ยังไงรอติดตามนะคะ ยังไงกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ให้ด้วย
โอเคค่ะ
ค่ะ
งั้นวันนี้ขอเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะ